สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องสองสี่สหาสาระนะครับ วันนี้ก็อาจจะมารีวิวเกม Ship Master World นะครับ แต่ถ้าเป็นชื่อภาษาไทยจะ เขียนว่าคำคำหลักของชิปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวทดลองก่อนก่อนใช้ก่อนเปิดตัวนะครับ อืมส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยจะจ่ายเท่าไหร่นะ มันไม่จ่ายสักแอปเลยซะมากกว่านะครับ อันนี้อัปเดตเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ก็ หก วันที่แล้วนะครับ มียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าพัน ครั้งนะ อันนี้ให้บริการโดย Win Win Easy Game อ่า สองพันยี่สิบ นะครับ ลิขสิทธิ์ของอะไรเนี่ย อืม เอาโอเค เข้าในส่วนของเกมเลยดีกว่านะครับ อ่ะ อ่ะ เข้ามาในตัวแอปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็เห็นโฆษณาขึ้นค่อนข้างบ่อยนะครับ ว่า เออ มันจ่ายจริงนะครับ แต่ว่า ผมมองถ้ามันเป็นเงินยอดเยอะ ผมว่ายังไงก็ไม่จ่ายอ่ะ อยู่ดีขึ้นมา สามร้อย พวกเนี้ย อ่ะ ชิปแตะยังไงเนี่ย อ่ะ ได้มาร้อยหนึ่ง นี่เท่าไหร่ โอ้ ได้สามพัน โอ้โห เข้าทูด้วย สามพัน คือพวกนี้มันจะหลอกเราดูโฆษณานะครับ บางคนก็ถามว่า เฮ้ย ทำไมทำแต่คลิปไอ้พวกเนี้ย ตัวที่ไม่ได้ตังค์นะครับ คือผมอยากให้เอามาแชร์กับบางคนที่เล่นนะครับ อ่า เล่น เขาเล่นไปแล้วแหละ บางที มาดูทีหลัง ก็ประมาณว่า กูน่าจะมาดูคลิปก่อนอะไรประมาณเนี้ย เออ คือเราจะได้เตือนกันนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาโหลดไง ถ้าตัวนี้ทำคลิปบอกว่าตัวนี้ไม่จ่ายเงี้ย เออ เราก็เข้ามาดูก่อน แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเขียนบอกว่า อ่า ดูก่อนตัดสินใจโหลดนะครับ ซึ่งเราดูแป๊บเดียวเราก็รู้แล้วว่าไอ้พวกนี้มันไม่จ่ายหรอก ดูยอดเงินก็รู้นะครับเนี่ย ถอนขั้นต่ำเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห สามหมื่น นี่ครับ ก็คือมันต้องให้ได้ สามหมื่น นะครับ ซึ่งพอครบ สามหมื่น มันจะมีเงื่อนไขให้ดูโฆษณาอะไรนั่นนู่นนี่นะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะ นี่ของกสิกร เอ้ย ไม่ใช่ของไทยพาณิชย์ <laughs> เป็นกสิกรไปซะละ อันนี้หมุนได้อะไรเนี่ย อ่ะ เราต้องดูโฆษณาก่อนนะ อันนี้ผมได้ โอ้โห เสียงค่อนข้างเยอะเลย เฮ้ย เพราะว่า ของผมมันเชื่อมต่อกับไมค์อย่างเดียวนะ ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ เฮ้ย แปลว่าได้ยินเสียงเกมทั้งหมดเดี๋ยวเมื่อกี้ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับ ได้เท่าไหร่ ได้สองพัน ได้เงินง่ายขนาดนี้ ไม่ต้องทำการทำงานนะเนี่ย เนี่ย มันจะให้เราดูโฆษณาให้ครบเนี่ย ถ้าเราเปิด เปิดทั้งสี่กล่องก็ยังได้อะ ขอแค่ดูโฆษณาให้ครบเนี่ย แล้วมีอะไรอีกอะ ไอ้ระเบิด ตัวนี้สามคูณสามก็สามช่องใช่ไหม ที่มันระเบิดได้ อืม ก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้ คืออะไร แต่ก็ อ๋อ แต่หมายเลข มันจะกำจัดที่เป็นหมายเลขเดียวกันนะครับ แล้วก็เพิ่มไป ให้มันเต็มช่องล่ะ อืม ซึ่งถ้าถามว่าให้เล่นสนุกมันก็ไม่สนุกฮะเราดูโฆษณาไปเรื่อยอะ เราต้องการเล่นเอาตังค์เนี่ย เล่นยังไงมันก็ไม่สนุกหรอก ให้เล่นให้เพลินมันก็ไม่เพลินนะครับ บางคนไปคอมเมนต์ว่าเล่นเพลินดีอะไรพวกเนี้ย คือบางทีผมก็คิดอยู่หน้าม้าหรือเปล่าวะ ตั้งแต่ไอ้เกมไอ้นี่ละไอ้ กษัตริย์แห่งเหรียญเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์ผมว่าเออได้เงินจริงอย่างเงี้ย มาคอมเมนต์ประมาณ สองสาม คนอะ เออเราก็ลองลองเล่นดูดิเผื่อมันได้ สรุป ดูโฆษณาไปสามร้อยสี่ไอ้สามสี่ร้อยโฆษณาใช้เวลาสามวันดู สรุปก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเสียเวลาเปล่า อืมก็จะอยู่ประมาณเนี้ย มีอะไรอ่ะ หมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรละ ซึ่งมันก็คงไม่จ่ายหรอก ถอนขั้นต่ำสามหมื่นเนี่ย คือถ้าได้เงินง่ายขนาดนี้ โหไม่ต้องทำอะไรแล้วครับชีวิตเรา คือมานั่งเล่นเกมเนี่ยโอ้โหได้เป็นล้าน คือผมว่าเป็นแบบ เวเนซุเอ่อซูเอล่าแล้ว เออเงินไม่มีความหมายแล้วถ้าได้ง่ายขนาดนั้น อ่ะวันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่าไม่ต้องโหลดมาซึ่งมันไม่จ่ายแน่นอนสำหรับแอปนี้ถ้าคนที่จ่ายจริงๆอ่ะแอดเข้ากลุ่มผมมาแล้วก็ส่งรูปมา เอางี้ดีกว่านะครับ คือผมไม่อยากให้เห็นแบบว่าเออจ่าย ที่มันจะจ่ายได้ไงตั้งสามหมื่นนะ เออมันไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับขนาดเราไปลงทะเบียนเอาเงินคนละครึ่งหรือว่าเราชนะเนี่ย โหยังแย่งกันแทบตายเลย อันนี้เงินสามหมื่นนะ คือถ้าถ้ามันได้สามหมื่นง่ายขนาดนี้ก็คงไม่มีใคร ไปลงทะเบียนเราชนะ หรือว่าเราไม่ทิ้งกันต่างๆเนี่ย เราชนะนี่ก็ลงไปสามสิบเอ็ดล้านคนน่ะ คนไทยก็คงไม่ต้องลงแล้วเราคงต้องรวยไปแล้ว อ่ะเงิน เงิน เจ็ดพัน ก็ปล่อยคนอื่นได้ไปจะไม่ดีกว่าเหรอประมาณนี้ อ่ะวันนี้ก็มาบ่นให้ฟังนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ